วิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานี สถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด บนเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ ใจกลางเมืองอุดรธานี เป็นสถานศึกษาอาชีวศึกษาชั้นนำ เชี่ยวชาญด้านการจัดการศึกษาวิชาชีพ ด้วยการบริหารงานของคณะผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ และการทำงานด้วยความมุมานะเสียสละของคณะครูและเจ้าหน้าที่ เพื่อพัฒนาการอาชีวศึกษาเป็นระยะเวลานานกว่า ห้าสิบ ปี สถานศึกษาแห่งนี้จึงได้รับการเชิดชูเกียรติด้านผลงาน และความเป็นเลิศด้านการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ได้รับรางวัลพระราชทาน ประเภทสถานศึกษาวิชาชีพขนาดใหญ่ สาม ครั้ง ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้งที่สอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และได้รับโล่รางวัลพระราชทาน ครั้งที่สาม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลเกียรติยศที่เป็นผลิตผลจากความสำเร็จในการจัดการเรียนการสอนอีกมากมาย วิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานี เน้นจัดการเรียนการสอนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น นอกจากนี้ยังจัดการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และจัดการเรียนแบบลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ให้กับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีตามนโยบายของรัฐบาล หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น เปิดสอนอาชีพหลากหลายเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานปัจจุบัน หลักสูตรที่เปิดสอนได้แก่ หลักสูตรอาหารขนม เช่นอาหารไทย ขนมไทย เบเกอรี่ หลักสูตรหัตถเวชกรรมไทย เช่นการนวดไทย การนวดเท้า การนวดสวีดิช หลักสูตรเสริมสวยตัดผม เช่นการนวดหน้า การแต่งหน้า ตัดผมชาย หลักสูตรศิลปะประดิษฐ์ เช่นการจัดดอกไม้แบบสากล งานใบตอง หลักสูตรช่างศิลป์และเขียนแบบโฆษณา เช่นการวาดภาพคนเหมือน การเพ้นสี หลักสูตรช่างผลิตภัณฑ์เครื่องหนัง เช่นงานหนังกระเป๋าสตรี ผลิตภัณฑ์เครื่องหนังเบ็ดเตล็ด หลักสูตรผ้าและเครื่องแต่งกาย เช่น ช่างเสื้อชาย ช่างเสื้อสตรี หลักสูตรช่างอุตสาหกรรม เช่น ช่างยนต์ ช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ หลักสูตรบัญชีพิมพ์ดีด เช่น พิมพ์ดีดภาษาไทย พิมพ์ดีดภาษาอังกฤษ หลักสูตรดนตรี เช่น ปฏิบัติเครื่องดนตรีสากล ลีลาศสากล หลักสูตรภาษาต่างประเทศ เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาเกาหลี หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ เปิดสอน หก สาขางาน เปิดสอนทั้งหลักสูตรปกติและระบบทวิภาคี รวมถึงหลักสูตรอาชีวศึกษาและมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือทวิศึกษา ประกอบด้วยสาขางานยานยนต์ สาขางานไฟฟ้ากำลัง สาขางานอิเล็กทรอนิกส์ สาขางานการบัญชี สาขางานคอมพิวเตอร์กราฟิก และสาขางานเทคโนโลยีสารสนเทศ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เปิดสอน ห้า สาขางาน เปิดสอนทั้งหลักสูตรปกติและระบบทวิภาคี ประกอบด้วยสาขางานเทคนิคยานยนต์ สาขางานการติดตั้งไฟฟ้า สาขางานอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม สาขางานการบัญชี และสาขางานดิจิทัลกราฟิก วิทยาลัยได้พัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้ทันสมัย โดยเปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาดิจิทัลกราฟิก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับผู้พิการทางการได้ยิน เข้าเรียนร่วมกับนักศึกษาปกติ คณะผู้บริหารครู เจ้าหน้าที่ของวิทยาลัย ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุน ส่งเสริมการจัดการศึกษาเฉพาะทางเพื่อผู้พิการอย่างเต็มศักยภาพ โดยยึดหลักการจัดการศึกษาให้สอดคล้องตามพระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ โดยเริ่มจากการจัดอบรมหลักสูตรภาษามือให้กับบุคลากรในวิทยาลัย เพื่อเป็นพื้นฐานในการสื่อสารกับนักศึกษากลุ่มผู้พิการทางการได้ยิน จากนั้นเริ่มจัดสภาพแวดล้อม ระบบสนับสนุนการเรียนการสอน เครื่องมือ อุปกรณ์การเรียน สื่อ การบริการทางเทคโนโลยี และสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานที่จำเป็น เพื่อให้ความช่วยเหลือกับนักศึกษาผู้พิการ โดยเน้นให้เกิดความเท่าเทียมกับนักศึกษาปกติ ผู้พิการสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้จริง โดยมีการจัดการดังนี้ หนึ่ง ด้านการเรียนการสอน วิทยาลัยจัดการเรียนการสอนแบบเรียนร่วม ระหว่างนักศึกษาปกติและผู้พิการ โดยจัดให้เรียนรายวิชาชีพด้านดิจิทัลกราฟิก เช่น วิชาความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับงานศิลปะ การผลิตสื่อดิจิทัลมาร์เก็ตติ้ง การถ่ายภาพดิจิทัล ทุกรายวิชาสอนโดยครูผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านคอมพิวเตอร์กราฟิก และจัดให้เรียนรายวิชาสมรรถนะแกนกลาง เช่น ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ นอกจากนี้ยังจัดให้มีล่ามภาษามือจำนวนสองท่านในห้องเรียน เพื่อช่วยเหลือผู้เรียนและครูผู้สอน สอง จัดสวัสดิการสำหรับนักศึกษาผู้พิการ ยกเว้นค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตลอดหลักสูตร จัดหอพักให้ฟรี จัดอาหารให้รับประทานฟรีสามมื้อ จัดชุดนักศึกษาให้ฟรี จัดให้มีศูนย์บริการให้ความช่วยเหลือผู้พิการ โดยมีครู เจ้าหน้าที่ และล่ามภาษามือดูแล จัดระบบเวรยามเพื่อดูแลความปลอดภัยหอพัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาม ส่งเสริมให้นักศึกษาผู้พิการเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะทางอารมณ์และสังคม ร่วมกับนักศึกษาปกติโดยไม่แบ่งแยก จัดสิ่งแวดล้อมภายนอกห้องเรียนให้เกิดความสมดุล และไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำต่อผู้พิการ สี่ ส่งเสริมให้ฝึกทักษะอาชีพอย่างหลากหลาย และส่งเสริมให้มีรายได้ระหว่างเรียน จัดอบรมผลิตดอกไม้ประดิษฐ์ จัดอบรมเทคนิคการชงกาแฟ ส่งเสริมให้คิดค้นนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์เพื่อผู้บกพร่องทางการได้ยิน ส่งเสริมให้นักศึกษาจัดทำโครงการหารายได้ระหว่างเรียน นักศึกษาผู้มีความบกพร่องทางการได้ยินที่เข้าศึกษาต่อ สามารถพัฒนาตนเองทั้งด้านความรู้ ทักษะ อารมณ์ และสังคม ตามศักยภาพของผู้เรียน เรียนรู้อย่างมีความสุข สามารถนำทักษะที่เรียนมาสร้างรายได้ระหว่างเรียน สามารถสร้างพัฒนานวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์เพื่อผู้พิการทางการได้ยิน จนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับจังหวัด